สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่มายาฮันเตอร์นะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาของโมเรนานะครับจากข้อมูลล่าสุด 410 เลยแล้วกันโมเรนาพูโดหัวหน้าแก๊งมาเฟียเออิ มีองค์ชาย 4 ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับ ล่าสุดเหมือนว่าโมเรนาจะหักหลังองค์ชาย 4 นะครับทำให้ตอนนี้องค์ชาย 4 ส่งทหารส่วนตัวออกมาไล่ล่าโมเรนาอยู่ สถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดก็ถึงตอนที่ 410 นะครับ โมเรนาเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในห้องลับกับสมาชิกภายในแก๊งเนาะคาดว่าห้องลับเนี่ยจะอยู่ระหว่างชั้น 2 กับชั้น 3 ของเรือวาฬดำนะครับจากคำถามในเกมเจรจาที่โมเรนาตอบนะครับเราพอจะเดาตำแหน่งของห้องลับได้ประมาณนี้นะคำตอบเนี่ยโมเรนาจะตอบได้ว่าแค่ yes หรือ no นะครับหรือว่า yes and no เรียงไปตามคำตอบเลยนะครับห้องลับเนี่ยเป็นห้องที่คนทั่วไปสามารถเข้ามาได้โมเรนาตอบว่า yes and no นะก็คือทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่นะครับห้องลับจะมีทางออกทั้งหมด 5 ทางแล้วก็ห้องลับเนี่ยเป็นห้องที่สร้างด้วยความสามารถเนนโมเรนาตอบว่า yes and no ก็มีทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ก็พอจะสรุปได้ว่าห้องลับที่ถูกออกแบบแล้วก็สร้างมาพร้อมกับเรือวาฬดำแล้วครับ มันอยู่ระหว่างชั้น 2 กับชั้น 3 นะอะไรประมาณนี้เนาะต่อมานะครับโมเรนาเป็นคนที่สวมรอยเป็นโมเรนาอีกทีหนึ่งนะครับหรือจะบอกง่ายๆว่าเป็นโมเรนาตัวปลอมก็ได้นะส่วนโมเรนาตัวจริงเนี่ยโดนกำจัดไปแล้วครับ โมเรนาตัวปลอมเนี่ยสังหารคนในแก๊งเออิทั้งหมดเลยนะแล้วก็สร้างแก๊งขึ้นมาใหม่ครับด้วยความสามารถเนนของเธอนั่นแหละปัจจุบันเนี่ยจะมีสมาชิก 23 คนนะครับ คาดว่าเป็นผู้ใช้เนนทั้งหมดเลยนะเพราะว่าลูกทีมหรือว่าสมาชิกของโมเรนาเนี่ยถ้าเก็บเลเวลเกิน 20 ก็จะได้ความสามารถเนนครับส่วนความสามารถเนนของโมเรนานะครับโมเรนาเนี่ยสามารถมอบความสามารถเนนให้กับสมาชิกในแก๊งได้สูงสุด 23 คนรวมตัวโมเรนาด้วยนะโมเรนาจะคัดเลือกสมาชิกด้วยการเล่นเกมการ์ดเจรจาครับถ้าเป้าหมายเนี่ยเหลือการ์ดใบสุดท้ายเป็น yes ก็คือจะได้เข้าร่วมแก๊งนะ แต่ถ้าการ์ดที่เหลือเนี่ยเป็น no ก็จะถูกกำจัดออกไปนะครับก็คือถูกนำไปให้สมาชิกคนอื่นๆฆ่าเพื่อเก็บเลเวลครับมันจึงมีความเสี่ยงสูงนะไม่ใช่ว่าอยากได้ใครแล้วก็รับได้เลยอ่ะต้องมาเล่นเกมมันก่อนส่วนวิธีการเล่นเกมเจรจาเนี่ยผมขอยกไปอธิบายอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆภาพรวมของโมเรนาก่อนดีกว่าโมเรนาเนี่ยจำเป็นจะต้องจูบกับสมาชิกเพื่อมอบความสามารถเนนให้นะครับมันเป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการเข้าร่วมด้วยเนาะเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยจะมี3ข้อที่ต้องเคลียร์ให้ได้นะครับข้อแรกเนี่ยก็คือต้องจูบกับโมเรนาข้อที่2เนี่ยเลือกการ์ด yes เป็นใบสุดท้ายครับก็คือการเข้าร่วมนั่นแหละ ข้อที่3ก็คือเป้าหมายเนี่ยหรือว่าคนที่จะเข้าร่วมเนี่ยจะต้องอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่สมาชิกคนอื่นเนี่ยลงมือสังหารหรือจะบอกว่าอยู่ร่วมในเหตุการณ์ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องทำตามลำดับนะขอแค่เงื่อนไขครบตามนี้3ข้อเนี่ยก็สามารถเข้าเป็นสมาชิกได้เลยครับสมาชิกที่เข้าร่วมนะ จะต้องเก็บเลเวลครับโดยการสังหารคนอื่นนะครับถ้าสังหารคนทั่วไปจะได้1คนต่อ1เลเวลถ้าสังหารผู้ใช้เนนได้นะครับ1คนจะได้10เลเวลเลยนะแต่ถ้าสังหารองค์ชายคาคินได้1คนเนี่ยจะได้ไปเลยทีเดียว50เลเวลเมื่อเก็บเลเวลครบ100เนี่ยจะกลายเป็น master นะครับแบบโมเรน่าเลยก็คือสามารถตั้งทีมเป็นของตัวเองได้นะ และเมื่อเก็บเลเวลจนถึงเลเวล20เนี่ยจะเปิดใช้ความสามารถเนนส่วนตัวได้นั่นเองรายละเอียดแบบสั้นๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครอยากจะฟังคลิปยาวๆเนี่ยก็ฟังต่อได้เลยนะก็จะเป็นการสรุปแล้วก็ตัดต่อคลิปจาก สรุป Hunter x Hunter ในตอนที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป้าหมายของโมเรน่าประวัติความเป็นมาอะไรพวกนี้นะครับจะรวมอยู่ในนี้เลยอ่ะเริ่มไปเลยครับ โมเรน่าบอกว่าเป้าหมายของฉันก็คือการทำลายราชอาณาจักรคาคิน เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทำลายมนุษย์คนอื่นๆเพื่อการนั้นเนี่ยถึงต้องการพลังของเธอยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องขอเล่าถึงประวัติของตัวเองก่อนนะเธอเนี่ยรู้จักนิเซนโมโนหรือว่าทายาทชั้นสองหรือเปล่าโบกเซนบอกว่ารู้จักสิสายเลือดราชวงศ์ที่ไม่มีสิทธิ์ในบัลลังก์แบบเธอใช่ไหมล่ะโมเรน่าก็พูดต่อนะครับว่าสำหรับโมเรน่าพูโดตัวจริงเนี่ยก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ฉันไม่ใช่สายเลือดราชวงศ์หรอกนะมันไม่เหมือนกับโมเรน่าตัวจริงที่ตอนนี้นอนคุยกับรากมะม่วงอยู่ในหลุมน่ะ โบกเซนรีบถามกลับเลยนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเธอคือใครเนี่ยโมเรน่าพูดต่อครับงานเทศกาลกับการหมิ่นพระเกียรติล่ะเธอน่าจะพอรู้จักใช่ไหมโบกเซนหยุดคิดไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็พูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นเธอก็คือเด็กกำพร้าจากเทศกาลสินะโมเรน่าเล่าต่อนะครับเทศกาลการเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นโดยราชวงศ์คาคินในทุกๆ 2-3 ปีโดยการสุ่มเลือกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งและนำขบวนเสด็จเดินทางไปเยือนแบบไม่เปิดเผยตัวตนเทศกาลจะถูกจัดขึ้นในหมู่บ้านเนี่ยโดยที่ชาวบ้านจะถูกแบ่งออกเป็นผู้มอบความบันเทิงกับอื่นๆการหมิ่นพระเกียรติการกระทำใดๆที่แสดงความดูหมิ่นต่อราชวงศ์เนี่ย ถือว่าเป็นอาชญากรรมที่ต้องโทษประหารเลยนะ ก่อนยุคสมัยใหม่เนี่ยแม้แต่การกระทำเล็กน้อยเนี่ยเช่นการพูดถึงการแสดงความคิดเห็นหรือการแอบมองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความผิดที่ต้องโทษถึงตายในปัจจุบันแม้ประเทศคาคินจะเปลี่ยนไปสู่ระบอบประชาธิปไตยนะแต่การกระทำที่มันไม่เคารพต่อการแสดงการต่อต้านสายเลือดราชวงศ์ก็ยังมีโทษอยู่ถึงประหารชีวิตเลยล่ะเช่นการคุมกำเนิดการทำแท้งหรือการพิสูจน์ DNA หากไปเกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์กับคนในราชวงศ์แม่ของฉันเนี่ยถูกบังคับให้เป็นผู้มอบความบันเทิงให้กับราชวงศ์เป็นเวลาหลายวันโดยไม่มีโอกาสได้หลับได้นอนหรือว่าพักผ่อนเลยล่ะตอนที่ฉันอายุได้2 ขวบเนี่ยฉันก็ได้ข่าวการตายของแม่ โดยที่เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคยตั้งครรภ์หรือคลอดฉันออกมา พวกเราเด็กกำพร้าจากงานเทศกาลเหล่านี้ จะถูกสร้างรอยแผลไว้บนใบหน้าตั้งแต่กำเนิดก็เหมือนการถูกตีตรานั่นแหละ จากนั้นจะถูกส่งไปยังสถานที่ของพวกค้ามนุษย์ ที่ควบคุมโดยแก๊งเออิที่เชื่อมโยงกับคลินิกเถื่อนที่รักษาแม่ของฉันนั่นแหละ ที่นั่นเราจะถูกแบ่งออกเป็นนิเซนโมโนะหรือเนื้อและฉันถูกจัดให้เป็นเนื้อ ก็ตามรูปเลยนะครับ เนื้อก็จะเป็นรูปเนื้อแล้วก็มีมีดแทงลงไปเป็นรูนะ ความหมายก็ลองไปตีความกันเอาเองนะครับ ตลอดเวลา 20 ปีเนี่ยฉันต้องผ่านอะไรมาเยอะ เจ็บมาเยอะ จนได้ขึ้นเป็นหัวหน้าของแก๊งเออิเมื่อเร็วๆนี้ ตรงจุดนี้ทำให้เราได้ทราบนะครับว่าโมเรนาที่กำลังเล่นเกมอยู่เนี่ยไม่ใช่โมเรนาตัวจริงนะโมเรนาตัวจริงนั้นตายไปแล้วนะครับ ส่วนโมเรนาคนนี้เป็นเด็กกำพร้าจากเทศกาลคนหนึ่งอะที่น่าจะไต่เต้าขึ้นมาสวมรอยครับเป็นโมเรนานะแล้วก็น่าจะมีการกำจัดแก๊งเออิแล้วก็ตั้งแก๊งเออิขึ้นมาใหม่ครับเรียกว่าสมาชิกเปลี่ยนหน้าหมดเลยนะ โดยโมเรนาคนใหม่นี่แหละเป็นคนสร้างขึ้นมาครับมันก็ไปลงล็อกกับที่แก๊งชะอะกับชูอุเคยพูดเอาไว้นะว่าเขาเคยไปเข้าร่วมพิธีมอบตำแหน่งหัวหน้าแก๊งเออิด้วยอ่ะก็คือโมเรนานี่แหละแล้วก็มีข่าวลือเกี่ยวกับว่าหัวหน้าแก๊งคนเก่าป่วยตายหรืออะไรพวกนี้ครับและอีกอย่างนะครับอันนี้เสริมให้แล้วกันนะแก๊งเออิเนี่ยขึ้นเรือวาฬดำโดยที่ไม่ยอมส่ง list รายชื่อสมาชิกไปให้กระทรวงรักษาความปลอดภัยนะครับเรียกว่าให้สมาชิกเนี่ยขึ้นเรือในฐานะคนธรรมดาทั่วไปครับแอบลักลอบขึ้นเรือมาแก๊งอื่นๆก็เลยมองว่าแก๊งเออิเนี่ยเหมือนไม่ใช่มาเฟียครับ ถึงแม้จะมาในคราบของมาเฟียแต่ตัวตนจริงๆของแก๊งนี้ก็เป็นอะไรที่มันคลุมเครืออยู่เนาะก็ไม่แปลกเพราะว่าโมเรน่าเรียกว่าสร้างแก๊งเออิขึ้นมาใหม่เลยเนาะจากความสามารถเนของเขาอะครับเลือกสมาชิกมาอะไรประมาณนี้อะโมเรน่าเล่าต่อนะครับว่าตอนที่เขาเริ่มโตเป็นสาวเนี่ยในสภาพที่มีรอยฟกช้ำดำเขียวเลยแล้วก็มีรอยเชือกเต็มตัวเลยนะ ในระหว่างที่ทำหน้าที่เป็นเนื้อเนี่ยฉันได้รับรู้ถึงพลังขึ้นมาก็เรียกว่าน่าจะไปปลุกพลังเนนให้ตื่นขึ้นมาครับพลังเนนที่เรารู้กันนั่นแหละครับก็คือเป็นพลังที่สามารถสร้างเครือข่ายแล้วก็มอบความสามารถเนนให้กับลูกทีมได้ อันนี้เป็นความสามารถเนนส่วนตัวของโมเรน่านะงานเทศกาลเนี่ยเป็นงานที่จัดขึ้นอย่างไม่สม่ำเสมอเด็กที่ถูกส่งมาจะถูกแบ่งกลุ่มโดยใช้เลขปีของคาคินโดยปี 98 คือปีของฉันเองในเวลา 20 กว่าปีมานี้มีเด็กถึง 7 รุ่นถูกส่งเข้ามาในสถานที่นั้นเด็กรุ่นล่าสุดเนี่ยถูกส่งมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองหรือก็คืองานเทศกาลครั้งล่าสุดถูกจัดเมื่อ 2 ปีก่อน 1 ปีหลังจากงานฉลองครั้งใหญ่ที่คาคินเนี่ยได้เปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยเข้าใจแล้วใช่ไหมคาคินไม่เคยเปลี่ยนไปเลยและมันจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอยากจะทำลายคาคินให้มันล่มสลายเพื่อบรรลุเป้าหมายฉันต้องการพรรคพวกต้องการคนที่มีพลังและในหมู่คนเหล่านั้น คนที่มีพลังที่สำคัญที่สุดก็คือเธอโบกเซนนั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงพาเธอมาที่นี่แล้วก็พยายามชักชวนให้เธอเข้าพวกกับเราในตอนนี้ ต่อมาสลับมาเป็นตาของโบกเซนครับเธอก็เลือกไปที่การ์ดพลังนะครับโมเรน่าพูดขึ้นว่าว้าวเธอเลือกการ์ดเรื่องส่วนตัวของฉัน2คำถามซ้อนเลยนะฉันแหละดีใจมากเลย เพราะอย่างนั้นฉันจะพยายามอธิบายให้ดีที่สุดเลยนะโมเรน่าพูดจาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับเธอเคยได้ยินเรื่องเนนมาแล้วใช่ไหมโบกเซนก็ตอบนะครับว่าก็เมื่อไม่นานมานี้ไม่รู้ด้วยว่าได้ยินมาครบถ้วนหรือว่าถูกต้องหรือเปล่านะที่ได้ยินมาเนี่ยเขาว่ากันว่ามันคือพลังเหนือธรรมชาติที่ถูกใช้ในศึกชิงบัลลังก์โมเรน่าก็ตอบนะครับว่าถูกต้องแล้วจริงอยู่ที่มันเป็นพลังเหนือธรรมชาตินะแต่ทุกคนสามารถใช้งานได้ถ้าผ่านการฝึกฝนอย่างไรก็ดีนะบางความสามารถก็ใช้ปลุกความสามารถเน้นของคนอื่นได้ด้วย พลังของฉันก็จัดอยู่ในรูปแบบนั้นด้วยเหตุนี้ฉันจึงสามารถปลุกพลังให้คนอื่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลานานในการฝึกฝนเลยโบกเซนก็ตอบว่าเข้าใจละงั้นบอกหน่อยสิว่าความสามารถของเธอคืออะไร ถ้าให้อธิบายแบบง่ายๆความสามารถของฉันก็คือการมอบพลังให้กับคนที่มีเป้าหมายเดียวกันโดยมีฉันเป็นเหมือนแม่หรือ master ที่มีลูกได้ 22 คนและเมื่อลูกๆเนี่ยโตขึ้นเขาก็จะขึ้นมาเป็น master หรือว่าแม่ข่ายสร้าง downline หรือว่าครอบครัวใหม่ขึ้นมาได้เลยนะฟังดูมันก็เหมือนแชร์ลูกโซ่เลยใช่ไหมอันนี้โมเรน่าพูดเองเลยนะครับโมเรน่าพูดต่อนะครับว่าฉันจะถามถึงเป้าหมายของเด็กแต่ละคนนะและสนับสนุนพลังที่เหมาะสมให้กับพวกเขาโบกเซนถามต่อครับเธอบอกว่าเป้าหมายของเด็กแต่ละคน ไม่ใช่ว่าทุกคนมีเป้าหมายที่จะล้มล้างคาคินหรอกเหรอโมเรน่าตอบว่าล้มล้างคาคินเหรอ นั่นเป็นเป้าหมายส่วนตัวของฉันนะ เป้าหมายที่เรามีร่วมกันก็คือการที่อยากจะฆ่าใครสักคนหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อมพวกเราล้วนมีเหตุผลจำนวนคนที่อยากจะกำจัดและนั่นคือเป้าหมายส่วนตัวของแต่ละคนเพราะว่าพลังของฉันเนี่ยจะตอบสนองกับบุคลิกและก็สภาพจิตใจของแต่ละคนด้วยแล้วนะโบกเซนถามต่อนะว่าเมื่อกี้นี้บอกว่าพลังจะตอบสนองกับบุคลิกของแต่ละคนใช่ไหม แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าพลังที่ยังไม่ตื่นของฉันจะสำคัญกับเธอล่ะ โมเรน่าตอบว่าเธอคือสายพิเศษยังไงล่ะเน้นถูกแบ่งออกเป็น6สายและเธอคือสายที่หายากที่สุดในนั้นหนึ่งในสมาชิกของฉันเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งนะที่อยู่ในสายเสริมพลังเขาเสริมพลังในการดมกลิ่นและพัฒนามันออกมาเป็นความสามารถในการดมกลิ่นจนตอนนี้เขาสามารถแยกแยะสายเนนของผู้คนออกได้เลยนะแม้ว่าคนคนนั้นจะยังไม่ได้ฝึกเนนเลยก็ตามและในตอนนี้เขาก็ยังค้นหาคนที่อยู่ในสายพิเศษและยังไม่ได้เรียนรู้เนนแบบเธออยู่เลยอาจจะไม่ 100% นะแต่จากข้อมูลที่ฉันพยายามค้นคว้ามานะโอกาสที่จะพบเจอผู้ที่อยู่ในสายพิเศษเนี่ยอัตราส่วนจะอยู่ประมาณ1 ต่อ 3,000 เท่ากับว่าใน 3,000 คนจะมีผู้ใช้เนนสายพิเศษเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น มันหายากก็จริงนะแต่บนเรือนี้ก็คงจะมีคนแบบเธอไม่ต่ำกว่า60คนละนะถ้าในจำนวนนั้นเราเจอคนที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเราก็คงจะดีเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะก็หมายความว่าเราไม่ต้องการเธออีกต่อไปแล้ว อันที่จริงเนี่ยก่อนหน้านี้เราเจอกับสายพิเศษที่ใช้เนนเป็นอยู่แล้วด้วยนะคนหนึ่งคนของฉันเนี่ยตื่นเต้นมากเลยเพราะเขาคือ Force Master ที่โด่งดังในวงการนักสู้เลยละและเพราะแบบนี้ฉันถึงบอกว่ายิ่งเราใช้เวลานานมันจะยิ่งอันตรายขอเสริมนิดนึงนะครับตรงจุดนี้นะคนของโมเรน่าที่ไปเจอกับผู้ใช้เนนสายพิเศษที่ใช้เนนเป็นอยู่แล้วแล้วก็เป็น Force Master เดากันได้ใช่ไหมคนผู้นั้นคือคุโรโรลูซิเฟอร์ครับตามรูปเลยนะด็อกแมนเนี่ยไปเจอกับคุโรโร่ครับเดินเจอกันคุโรโร่เรียกว่าโด่งดังอยู่ทีเดียวนะด็อกแมนก็ตื่นเต้นเลยทีเดียวแหละเจอคนดังแต่ก็ไม่ได้เข้าไปอะไรกับคุโรโร่นะเพราะว่าเขาตามหาผู้ที่ยังไม่ได้เรียนเนนครับแล้วก็อยู่ในสายพิเศษแล้วก็จบการอธิบายของโมเรน่านะครับโบกเซนถามต่อว่าฉันอยากจะรู้เรื่องสายพิเศษต่ออีกนะโดยเฉพาะพลังแบบไหนล่ะที่เธอจะเอาให้ฉันน่ะโมเรน่าก็ตอบว่าแบบนั้นมันเข้าเงื่อนไขในก๊าซ yes หรือ no มากกว่านะแต่เอาเถอะฉันจะบอกเรื่องสายพิเศษเพิ่มให้อีกนิดละกันถือว่าเป็นของแถมให้พูดง่ายๆมันจะประมาณว่าสำหรับผู้ใช้เนนสายอื่นเนี่ยก็ขอยกตัวอย่างเป็นสายเปลี่ยนแปลงนะ จะฝึกใช้งานสายควบคุมได้ยากเรียกว่าสายเนนด้านตรงข้ามกันเนี่ยมันจะฝึกได้ยากมากเลยแต่สายพิเศษจะไม่มีข้อจำกัดอะไรแบบนั้นเลยล่ะมันก็จะมีบ้างนะที่สายพิเศษไม่รู้ตัวเองแล้วไปฝึกสายอื่นเป็นหลักอ่ะมันจะทำให้เสียเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์เลยเรื่องนี้พบได้เห็นบ่อยมากๆเลยเพราะอย่างนั้นถ้ารู้ตัวว่าเป็นสายพิเศษอยู่ก่อนแล้วเนี่ย เธอสามารถตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ความสามารถที่ไม่มีใครทำตามได้ หรือความสามารถที่ผสมผสานเน้นหลายสายในระดับสูงเอาไว้ด้วยกันตัวฉันเองก็เป็นสายพิเศษนะความสามารถของฉันก็คือใครก็ตามที่มาเป็นพวกเดียวกันเนี่ยจะได้รับข้อเสนอให้เก็บคะแนนเพื่อใช้แลกเปลี่ยนกับการเรียนรู้และก็ฝึกฝนเน้นเป็นความสามารถที่ไม่มีใครทำตามได้เพราะว่ามันเป็นการผสมผสานเน้นทั้ง5สายเอาไว้ด้วยกันเลยเอาละครับก็คลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ